สวัสดีครับ
สบายดี มินตราสาวลูกติดจ้า
พ่อใหญ่สำริดปู่กับหลานน้อย
กลับมาฮอดเมืองไทยแล้วเด้อ
ครับ โดยความปลอดภัยนะครับ
แม่น ตอนนี้
4 มื้อกับ 3 คืน
แม่น 4 มื้อ 4 มื้อ 3 คืน
3 คืน 4 วัน
ตอนนี้เมื่อกี้อันน้าบ่าวก็โทรมาบอกว่า เพิ่นมาฮอดแล้ว
เพิ่งมาฮอด มาฮอด
มาฮอดบ่อนแม่ตู้แล้ว ว่าซั่น
อ๋อ มาฮอดแล้วนะครับ
แม่นเพิ่นโทรหามินตาว่า ถามมินตาว่าอยู่ชั้นใด อยู่บ่อนใด อยู่ตึกเก่าบ่ เพิ่นว่า มินตาว่าอยู่ตึกเก่าหั้นล่ะ แต่ลงมาชั้น 4 ตอนมินตากลับหั้นแม่นน้องสายเฝ้าท่า มื้อเช้าก็ได้เอาต้มข้าว ข้าวต้มป้อนข้าวแม่ตู้ แล้วก็มินตาก็กลับมาเนาะ มินตาก็บอกแม่ตู้ว่า แม่ตู้ หลานจะข้ามไปฝั่งนั้นแล้วเด้อ แม่ตู้ว่า เออ ว่าซั่น
เออ ว่าติ
แม่น <laughs> มื้อวานนี้ว่าสิข้ามมาแต่มื้อวานแหละ บอกแม่ตู้ว่า แม่ตู้อยู่นำน้องสายเด้อ แม่ตู้ว่าบ่ฮู้แหละว่าซั่น แม่ตู้บ่ให้มามื้อวานนี้
บ่ฮู้แหละ บ่ แม่น บ่ปาก
แม่น บ่ฮู้ว่าซั่น แม่ตู้ว่าบ่ฮู้จั่งซี้นะ สงสัยแม่ตู้บ่อยากให้มินตากลับมาเนาะ เพราะว่าน้องสายก็บ่ฮู้ บ่ซ่างเว้านะ
<laughs>
ย้าน แม่ตู้ก็ว่าจั่งซั้นแหละ ว่าย้านน้องสายบ่ซ่างเว้า บ่ซ่างว่า เขาเจ้าบอกให้ไปซื้อหั้น เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ ย้านน้องสายบ่ฮู้
ต้องไปเอาอันนั้น ไปเอาเสื้อ แม่น เอาผ้า เอาเฮ็ดอาหาร เฮ็ด แม่น ไปเอายา
จั่งซี้ เอายานี่ก็ฮู้อยู่ เพิ่นก็ซ่างไปซื้ออยู่ แต่ว่าให้เพิ่นเฮ็ดอันนั้นจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็เป็นผู้ชายจั่งซี้นะ
ผู้ชายมันก็บ่คือ บ่คล่องคือผู้หญิง
แม่น
แม่น เฮ็ดได้อยู่ แต่ว่า
เฮ็ดได้อยู่ บ่คือ มันบ่คือ ทีนี้ตอนนี้ก็น้องไพกับน้าไพกับน้าบ่าวมาฮอดแล้ว เขาเอิ้นจั่งซั้นบ่
น้าบ่าวกับน้าไพน่ะ
แม่น เขาเอิ้นแนวนั้นแม่นบ่
เออ น้าบ่าวกับน้าสาว เอิ้นน้าสาว น้าบ่าวกับน้าสาวหั่นล่ะ
บ่
เมีย เพราะว่า เมียเพิ่นก็เอิ้นน้าสาวคือกัน
บ่ เป็นน้องไพ น้องไพของแม่ แม่บ่ได้มาดอก น้องไพกับน้องชาย น้องชายของแม่ น้องชายของแม่เขาเอิ้นน้าบ่าวแม่นบ่
เพิ่น หาเพิ่นถามว่า เอ้า เป็นหยังก็ยังกลับมาไวแท้ คือบ่อยู่เบิ่งแม่ใหญ่ คือบ่อยู่เบิ่งยายก่อน
อ๋อ มันกะเรื่องอยากมา มันบ่มีเสื้อผ้านุ่งแด่ แล้วกะอีกอย่างหนึ่งกะเบิ่งยายคืออยากให้ลูกชายเพิ่นมาเบิ่ง ให้ลูกไพมาเบิ่งเนาะ
อยากให้ลูกมาเบิ่ง
แม่น เบิ่งยายก็คือหน้าเศร้าๆ อยู่เด้ มื้อนี้มินตาเมื่อกี้ อันน้าไพหั้นทักมา ส่งข้อความเสียงมา อัน ตอนนี้มาฮอดแล้วว่าซั่น มาฮอดแม่ตู้อยู่แล้วว่าซี้ ว่าแม่ตู้ดีใจแฮง ว่าเห็นลูก
ดีใจแฮงเด้
แม่น
<laughs> โอ้ย ก็
เห็นลูกชาย ธรรมดาเนาะ เห็นลูกชายมาแล้วเพิ่นก็ดีใจว่าซั่น เมื่อกี้เพิ่นว่าจั่งซี้
เจ้าของก็ทั้งมินตาทั้งเจ้าของนี่ก็บ่ค่อยสำบายแน่แม่นบ่ ออดๆ แอดๆ เป็นหลายอย่างติ
หลายอย่าง
เป็นหลายอย่างอยู่แม่นบ่
ออดๆ แอดๆ อยู่
แต่ว่าวินนี่จ่มตลอด
ถ้าเวลานอนบ่ซื่นเนาะ อีกอย่างหนึ่งมินตาก็กินยาแก้แพ้
ยาแก้แพ้พร้อม
ยาภูมิแพ้เนาะ
เป็นโรคผู้หญิงอีกต่างหากบัดนี้
แม่น หลายอย่างเนาะ
เสื้อผ้าก็เบิด
เสื้อผ้าก็หมด
ใส่ตัวเก่า
ใส่ตัวเก่า หมุนไปหมุนมาอยู่นี่ล่ะ ใส่ตัวเก่าหมุนไปหมุนมาอยู่นี่แหละ
กลับมาฮอดเมืองไทยแล้วเป็นจั่งใด
แม่น โอ้ย ได้อาบน้ำสบาย ปานขึ้นสวรรค์
อาบน้ำสบาย ตอนนี้กำลัง
กำลังไป
เฮ็ดหยังนี่
ไปเกือกบ ไป
กบ คิดฮอดบ่ คิดฮอดหลายติ
เฮา
เอาไป
มินตาจะพาไปเบิ่งกบกบตัวใหญ่แล้ว
ไปเบิ่งกบ เบิ่งกบใหญ่หรือกบน้อยก่อน
กบใหญ่
เอากบใหญ่ก่อนบ่
เอากบใหญ่ก่อน ไป
ไป
เบิ่ง เปิดหาเบิ่งดู เปิดจาก เอาบ่อแรกๆ นี่เนาะ เปิดได้บ่ล่ะ
บ่ต้องอัน
อ๋อ
หรือ
ย่านมันออกว่ะ
บ่ออก เอาออกเลยก็ได้ ระวังมันดีดตาเด้อ
โอ้ย อุ้ย เกือบถืกตาเจ้า
<laughs>
ว่าแล้วนะ
เอาเจ้าแขนยาวๆ เจ้าเอากระเบื้อง ยกกระเบื้องออกมาเลย
อะชิง
ยกออกมาเลย
เบิ่งดู โอ้
ปาด เฮ้ย ตัวใดเอฟกว่าหมู่นี่ ตัวใดมันสิ
กินยังบ่ได้เทื่อ ส่ำนี้นะ
บ่ทันได้ติ
มันน้อยอยู่
ว่าก็มื้อวานข่อยว่าสิ อัน เอาตัวนั้นออกมาดูมิน ตัวกระเบื้องน้อยๆ
เฮาสิล้างเลยบ่
แม่นก็ พู้นน่ะ ขนาดอยู่ในหั่นเป็น 10
เหม็นเนาะ
โอ้ย มันเหี่ยวตัว กบมันเหี่ยวดี นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวจักหน่อยเฮามาล้าง
มื้อวานนี่ข่อยก็ล้าง
บ่ ให้กินอาหารก่อนแล้วเฮา
แม่น ให้มันกินอาหารก่อน โอ้ ครบบ่นี่ ลองเจ้าจำนับนั่นหรอบ่
ฮะ
ครบ 40 บ่ตัวนี้ ข่อยว่ามันบ่ตายเด้ตัวนี้ 40 ตัว
น่าจะฮอด น่าจะฮอดอยู่
ครบเลย ข่อยว่าจะเอาไปป่นจักสองสามตัว กินกับส้มผักเสี้ยน
โอ้ย อย่าฟ้าว
กินกับส้มผักแป้นน่ะ
มันยังน้อยอยู่ เดี๋ยวมันใหญ่อีกจักหน่อยก่อน มันยังน้อยอยู่ มันบ่มีสิทธิ์หลาย
<laughs> เลี้ยงแล้วก็แพงเด้เอา
ไป
ขั้นตอนการล้าง ล้าง
แม่น จักหน่อยเฮาก็มาล้าง
เอานั่นเลยมิน เปิดออกเบิดเลย เดี๋ยวเอาปลดเลย เจ้าจะปลดได้ปะ
เจ้าสิล้างอยู่นี่บ่
แม่น ก็สิเอาแปรงขัดพร้อมนะ ล้าง มีแต่เปลี่ยนน้ำซื่อๆ บ่ได้ขัดจักเทื่อ
ข้อยสิไปตลาด
เบิ่งดู มึงเอาเปลืองออกดูตัวนี้
เจ้าล้างผู้เดียวได้ติ
ได้ ข้อยก็ล้าง ปาดโธ่
ปาดโธ่ ตัวนี้บ่อนี้ โอ้ คือว่าตัวใหญ่
ตัวใหญ่คักเลยนี่ ตัวนั้น ตัวนั้น บักนั่น
บักนั่นหวะ
ปาด บักละอี แต่เก่านี่ตัวใหญ่ๆ มันสิเป็นตัวแม่เด้ ตัวแม่ตัวใหญ่
เอาผัดเผ็ดบ่
เออ <laughs> แต่แล้วแต่เจ้าแล้ว
ข้อยสิผัดเผ็ด ผัดเผ็ด ผัดเผ็ด
ตัวนี้ก็บ่ตาย บ่อนี่บ่ตาย ครบ 40 คือกัน
เจ้าอย่าไปเบิ่งมันหลาย เดี๋ยวมันบ่กินอาหาร มันอายเจ้าเด้
โอ้ย อายอยู่นี่
เด้อ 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 ข้อย
ดีดตา
เวลาจะเปิดบ่อ ย่านยางดีด เฮาก็หันมาทางนี้เนาะ
<laughs> เอากระเบื้องออกลองมึงดูตัวนี้
เอ้า คือหายไปไสหมด
ตัวนี้ พูด เออ
ย่านมัน
ย่านมันฟงใส่หน้าติ
แม่น
เอ้า มันเซาเต้นแล้ว เป็น 10 ตัวนี้อยู่ในอันกระเบื้องน้อยๆ อันทำมึงเด้อ พูดน่ะ เออ ตัวนี้น้อยว่ามิน ตัวนี้
ตัวนี้น้อย ตัวนี้นะ บ่อนี้น้อย สองบ่อทางหน้าหั่นแหละใหญ่นะ
บ่ มันตัว มันน้อยตัวไหม
อันนี้ประมาณ 30 กว่าตัวนึงติ เบิ่งหั่นน่ะ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณ 30
บัดนี้เฮากะสิได้ไปตลาด เฮากะสิได้ซื้อหัวอาหารอีกบ่ มันหมดแล้ว
แม่น ซื้อหัวอาหารอีกจักกิโล ฮะ จักละกิโลก็ได้ อ๋อ ลองมึงดูตัวนี้
หายไปไสหมดแล้ว พุ่น
โอ้ โอ้ เหลืองทั้งเหลืองทั้งดำเนี่ย
แม่น
มีทั้งเหลืองทั้งดำ
ถ้าเฮาสิกิน เฮาก็เลือกตัวใหญ่ๆ ให้มันไปกิน ไปผัด
กินได้อยู่ อ๋อ ทางนี้ไปปล่อยน้ำมัน เว้ย
เจ้าหั่นล่ะไปปล่อยน่ะ เจ้าเหยียบเด้
เคยเหยียบ เดี๋ยวสิเอาน้ำอยู่ที่กบหน่อยมาใส่ ข้อยตั้งใส่อันน้ำหน่อย
เด้อ เด้อ ดีตา ดีตาเด้อ เพราะว่ามันยางมันยานแล้ว มันบ่เป็นหยัง ถ้าใส่
เอา
เอ้า บ่แม่นกบออกหมดแล้วบ่
เออ จักแล้ว โอ้
เกือบตาย
เดี๋ยวเอาน้ำมันใส่
ตายปะเนี่ย เจ้าอะ เฮ็ดเส้นกบปะเนี่ย
เอา เจ้าจับไว้
บ่ได้ เอ้ย เอ้ย เจ้าบ่ได้เด้อ
โอ้ บ่มีน้ำมันก็อยู่ได้คือเก่านะครับพี่น้อง
เฮ็ดเส้นกบ
มันเหี่ยว เหี่ยวมันหลาย
เจ้าปล่อยน้ำถิ่มหมดแม่นบ่
ข้อยลืมเอาขึ้น
โอ้ เฒ่านี่มาเฮ็ดเส้น
ลืมเอาตัวนี้ขึ้นนะครับพี่น้อง นี่ ตัวนี้มาปล่อย ปล่อยแล้วก็ลืมยกขึ้น ให้มันกินกัน ตัวนี้หน่อยกว่าหมู่นะครับ ที่มาปล่อยหน่อยกว่าหมู่
เจ้าอันนั้นปล่อยน้ำถิ่ม มันบ่มีน้ำ
เปิดน้ำใส่นี่บ่ล้นละติ มาเบิ่งกบน้อยมัน มาให้กบน้อย
โอ้ โดดเอาเลยบัดเนี่ย
มันโดดเอาบ่
แม่น เฮ็ดคักหลาย
เอาหว่านลงในน้ำเลยเด้อ อ่ะ มาเบิ่งนี่ครับพี่น้อง
กบน้อยบัดเนี่ย
อันนี้กบน้อย 150 ตัว เอา
บัดนี้เฮาสิเอิ้นตั้งชื่อใหม่ พ่อใหญ่กบ
โอ้ <laughs> วันนี้กบ เห็นว่านั่น มันโดดกินเหี้ย นั่นน่ะ มันกำลังจะกินเหยื่อเป็น
เฮาจะเอิ้นว่าพ่อใหญ่กบ
เอาเฮ็ดสปริงเกอร์ สปริงเกอร์มาให้เพิ่น หาวดีครับ กบน้อย บ่อนี่ผมว่าแฮ่งสิใหญ่กว่า
ใหญ่ไว
ใหญ่ไวกว่าอัน ใหญ่ไวกว่าอยู่บ่อนั่น
น่าจะว่าเอาหญ้ามาปลูก หญ้ามันขึ้นแล้วเด้
หญ้าต้นนั้นก็ปล่อยมันขึ้นเลย
โอ้ย ย้านแต่มันสิฮกหั่นล่ะ
เอา เฮาก็ตัดเอา ถ้ามันฮกหลาย
บ่ ถ้ามันขึ้น อันนี้เฮาต้องลกออกก่อน เดี๋ยวมันหลายคือจังซี่เด้ๆ
ก็ค่อยลกไปเรื่อย
โอ้ย ถ้ามันคือแนวนี้เอาบ่ทันเด้อ
<laughs>
อันนี้เฮาเอาออกได้แล้ว ถ้าเวลาเฮาเข้าไปนี่ เฮาก็ลกถิ่ม ลกถิ่ม
แม่นหยังที่มันลกถิ่ม เอาพวกกินได้ เอาพวกกินได้มาใส่
ชุดนี้คือว่าโตน้อยเนาะ
ฮะ
ชุดนี้โตน้อย
ซุมซื้อมามื้อนี้มันน้อย น้อยกว่า
บ่แม่นมื้อเจ้าไปซื้อหั่นก็เจ้าเก่าบ่
ซื้อเจ้าเก่านี่ล่ะ แม่นซุมเก่าซ้ำหือใดบุ
เออ มาเบิ่งปลาก่อน ปลาสิกินอาหารบ่
โอ้ย เบิ่งผัก
มื้อนั้นหากะซื้อมาสองถุง
เบิ่งผักแป้น ก็หมดแล้ว ปาดโธ่ เอ้า น้ำมันล้นเลยนะมิน
เฮากะปลด
ปลด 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 ไปปิดน้ำ เฮ้ย โอ้ มันล้นออกพี้
ปิดได้แล้ว มันเต็มแล้วเด้
เดี๋ยวจะเอาไปล้างบ่อกบใหญ่ เป็นไง กินเบิดไป มันกินหลายๆ วะ
ให้มันกินหลายๆ
ให้มันกินอิ่ม มันยังมาเบิ่งมัน ข้อยก็เอามาให้อีก แต่ว่ามันเหี่ยว มันเหี่ยวดีๆ
เหี่ยวเหม็นเนาะ
แม่น มันเหี่ยวเหม็นมาก แล้วก็ต้องล้าง แล้วก็บ่ให้มันน้ำหลายเกินไป น้ำ เบิ่งแล้ว มันจะรู้สึกว่ามันจะมีความสุขอยู่กับน้ำที่บ่หลาย
แม่น
แล้วต้องให้มีน้ำ เอานี่เบิดแล้ว มิน เอามา เบิดแล้ว เบิ่งมันสิโดดใส่เด้อ
เอาเบิ่งไปเบิ่งมาบ่อนี่คือหลายกว่าหมู่
ใส่บ่อนี่บ่
ตัวนั้นใหญ่กว่าเลยเด้ กินได้แล้ว
ใหญ่กว่าหมู่นะ กินได้แล้ว
เลือกเอาโตใดใหญ่กว่าหมู่แล้วกินโตนั้น ข้อยว่าบ่ โตนี้ใหญ่กว่าเด้
เนาะ โตนี้ ใส่ล่ะ บักเหลืองๆ มีสองโต
นี่ นี่สองโตนี่ นี่ นี่ สองโตนี่ใหญ่ เอาไปผัดเผ็ดเนาะมื้ออื่นเนาะ
<laughs>
เนาะ
กินได้แล้วนี่
มื้ออื่นเฮาผัดเผ็ด
โอ้ย ส่ำนี้คันมันต้มส้ม
มีอันนั้นบ่
ฮะ
มีอันผัดกะเพราบ่
โอ้ย กะเพรา นี่ นี่ เบิ่งดู นี่กะเพรา
มื้ออื่นเฮาจะมาลองผัดเผ็ด ผัดเผ็ดกบ
อยู่หน้าบ้านก็หลาย โอ้ มันกินอย่างเดียวเลยเด้ มันกินอีหลีเด้
มันก็กินอีหลีหั่นล่ะ พอแล้ว
โอ้ กบเหลืองก็มี
อันนี้เบิดแล้วบ่
เกือบเบิด บ่เบิด
โอ้ย พอแล้ว อันนี้บ่ใส่แล้ว
พอละ อ่ะ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ของมินตรากับพ่อใหญ่นะครับ
อันนี้ก็
เบิ่งกบน้อยนะครับพี่น้อง กบน้อยเต้นดองแดง โอ้ มันก็กินคักอยู่เด้
พอแล้ว บัดนี้เฮากะแล้วเวียกงานต่างๆ ของเฮา หลังไปเฝ้ายาย
<laughs>
หลังไปเฝ้ายายอยู่เวียงจันทน์ 3 คืน 4 มื้อ
ได้ยินเขาเจ้า
มื้อนี้เฮากะมากลับมาเบิ่งกบ เบิ่งปลาเนาะ
<laughs> กะความสุขเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ของเฮานะครับ สองผัวเมีย คู่รักต่างวัยไทยลาวนะครับ แม่น มื้อนี้คิดฮอด คิดฮอดกบ คิดฮอดกบมาให้อาหารกบนะครับ
แม่น
3 คืนกับ 4 มื้อ
3 คืน 4 มื้อ
ที่เพิ่นไปบ่ได้อยู่นะครับ
แม่น
กลับมาด้วยความปลอดภัยเนาะ แม่น กลับมาบ้านมาซอง อยู่ที่ไหนก็ไม่มีความสุขเท่าอยู่บ้านเนาะ
แม่น
ความอยู่บ้าน อยู่บ้านที่มีคนรู้ใจ อยู่บ้านที่มีคนรักนะครับ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ เฮ็ดให้เฮามีความสุขในแต่ละมื้อแต่ละมื้อ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเนาะมินเนาะ เอาไว้ส่ำนี้เด้
แม่น คลิปนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปว่ามินตากับพ่อใหญ่จะถ่ายหยังมาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะ
ครับ
คลิปนี้ก็คงลาไปก่อน
ครับ
บ๊ายบาย
ไปแล้ว สวัสดีครับ
สบายดี